ได้ไหม ไฟได้ไหม กล้องได้ไหมคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมี่ก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆอีกเช่นเคยนะ ไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่บ้าง หรือว่าจะมาชมย้อนหลังก็ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะมี่มีหัวข้อที่บอกว่า โอ้โห อะไรเลยนะหัวข้อมี ปลดล็อกข้อนี้นะคะ คุณสามารถนะคะสำเร็จไปได้ไกลกว่าเดิมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมี่จะมาแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับทุกคนนะคะที่ใครยังเป็นแบบนี้อยู่ ใครเป็นเหมือนกันอยู่นะคะ แต่ก่อนนะคะ แล้วมี่นะคะ <laughs> แล้วมี่นะ ตื่นเต้นทุกคน เมื่อกี้ไม่ใช่ตื่นเต้นอะไรหรอก เพิ่งไลฟ์สดอีกกลุ่มนึงมา เพิ่งไลฟ์สดสอนงานอีกกลุ่มนึงมา แล้วก็เข้ามาไลฟ์ตรงนี้ต่อ เรียกได้ว่าไปไปไปทุกช่องอะทุกคน อืม อะไรที่แบ่งปันได้วันนี้เราก็ต้องแบ่งปันช่วยเหลือกันนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้มี่หน่อยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาปลดล็อกกันเรื่องนี้เลยค่ะ เดี๋ยวบอกว่าเรื่องอะไรรับรองเด็ดแน่นอนค่ะ <laughs> เห็นไหมเนี่ย เพราะว่ามัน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 ไอ้นี้หรอ มันเข้าไม่ได้หรอ เพราะว่าไม่มีใคร ใครที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้มี่หน่อยค่ะ เห็นไหม เห็นมี่ไหมคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าแปลกๆอ่ะ เหมือนเหมือนไม่มีใครเห็นไลฟ์ยังไง
เน็ตค้าง
เน็ตค้างนะคะ หรือว่ามี่โดนบล็อกไปแล้ว <laughs> เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สลามค่ะ รับสลามค่ะ โค้ชไลลานะคะ น้องไลลารับสลามค่ะ มัน
น้องไม่เห็น
มันค้างใช่ไหม ต้องออกใหม่ไหม
เดี๋ยว
ใครที่เข้ามาแล้วเห็นหรือเปล่าคะ สัญญาณชัดไหมคะ สัญญาณชัดไหมคะ เพราะถ้าไม่ชัดเดี๋ยวจะให้ข้อมูลได้ไม่ทั่วถึงค่ะ ชัดไหมคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดคอมเมนต์มาให้มี่หน่อยค่ะ วันนี้นะคะ มี่ใส่ผ้าคลุมสไตล์น่ารักน่ารักนะทุกคน เห็นไหมคะทุกคน <coughs> เห็นชัดไหมคะ หรือว่ามัน มัน มันเป็นภาพเบลอหรือว่าเป็นแบบไหน
แสงไม่ค่อยสว่าง
แสงไม่ค่อยสว่างอะค่ะ
ปรับอีกฝั่ง
แบบไหน
มาลองดูแค่นั้นละ
ได้ไหมคะแบบนี้ <coughs> หน้านี่สว่างพอหรือยัง <laughs> ได้ไหมคะใครเข้ามาแล้วนะคะกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดหนึ่งกดสองกดสามให้มี่หน่อยค่ะเพราะมี่ไม่รู้ว่าจะมีใครเห็นบ้างเริ่มเห็นหรือยังคะเป็นที่สัญญาณมี่หรือว่าเป็นที่อะไรเห็นไหมคะคนเล่นไลน์เห็นไหม
เห็นครับ
เห็นแล้วเนาะโอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเจอกันทุกวันเลยค่ะเวลานี้นะคะเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์มี่หน่อยเพราะว่าวันนี้นะคะมี่จะมาแบ่งปันเรื่องราวนะคะดีๆเลยค่ะเผื่อว่าใครนะที่ยังเป็นอยู่และยังไม่ปลดล็อกเรื่องนี้ค่ะทุกคนถ้าใครปลดล็อกเรื่องนี้ได้นะมี่บอกเลยค่ะจะพุ่งทะยานฟ้าแน่นอนค่ะเออจะทำอะไรก็สำเร็จค่ะทุกคนง่ายๆมากเพราะมีคนนึงเลยเคยเป็นมาก่อนเลยค่ะเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนแล้วมี่นะคะสามารถปลดล็อกได้กับเรื่องนี้นะคะทำให้ชีวิตมี่นะคะก็สำเร็จไปตามลำดับที่เราปลดล็อกนะคะสลามค่ะโค้ชเลลาเข้ามาแล้วนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคนนี้น่ารักมากนะคะสวัสดีนะคะคนที่เข้ามานะคะสวัสดีนะคะคุณลัคนาสวัสดีนะคุณกมลมาศนะคะเมื่อกี้เพิ่งไปไลฟ์มาอีกกลุ่มหนึ่งวันนี้ก็เลยมาช้านิดนึงเนาะเออใช่ใช่เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยไหมเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมใครมาก็ค่อยย้อนหลังกันนะคะเพราะวันนี้มี่ตั้งใจที่จะมาแบ่งปันถามว่าถ้าเราคนอื่นได้ไม่ได้แต่คนที่เข้ามาก่อนเขาก็อยากฟังเรื่องราวเหล่านี้เหมือนกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะโค้ชบอนะคะวันนี้เข้ามาดูได้เรื่อยไลค์ด้วยปรบมือ <laughs> ค่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วเดี๋ยวมี่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะให้กับใครหลายคนที่ยังเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็บางทีเราเป็นแต่เราอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยใช่ฉันเป็นอยู่แต่ถ้าเกิดว่าได้รู้เรื่องราวเหล่านี้นะคะเราก็สามารถปลดล็อกได้เพราะมี่คนนึงนะคะเป็นแบบนั้นมาก่อนแล้วหลังจากที่มี่นะคะได้ทำแล้วก็ได้รู้เรื่องราวเหล่านี้นะคะมันก็สามารถทำให้มี่นะคะสำเร็จในชีวิตไปตามลำดับไปตามขั้นตามสิ่งที่เราอยากได้นะภาพชัดเสียงชัดขอบคุณมากเลยค่ะคุณเลลานะคะสสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสาวน้อยหัวใจว้าวุ่นว้าวุ่นจริงหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> น่ารักมากเลยนะคะโอเคงั้นเราไม่รอใครแล้วเนาะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะวันนี้หลายๆคนมี่จะบอกแบบนี้เป็นอยู่ไหมคะที่แบบว่าเฮ้ยไม่ชอบให้ใครมาสั่งฉันน่ะไม่ชอบให้ใครมาบอกฉันไม่ชอบให้ใครมาตำหนิฉันน่ะใครเป็นแบบนี้อยู่บ้างมันหงุดหงิดจริงๆที่เธอมาบอกฉันแบบนี้ว่าฉันเป็นคนแบบนั้นมันหงุดหงิดจริงๆอ่ะที่เธอมาบอกว่าฉันเป็นคนแบบเนี้ยใครเป็นแบบนี้อยู่บ้างใครเป็นแบบนี้อยู่บ้างคะ หลายหลายคนนะคะตัวมี่เองนี่แหละไม่ต้องไม่ต้องใครเลยเป็นแบบนี้มาก่อนเพราะว่าอะไรเพราะแต่ก่อนอะมี่นะคะก็เป็นคนคนหนึ่งที่อารมณ์เสียบ่อยใครทักนิดนึงก็ไม่ได้แล้วใครทักว่าอ่าให้ปรับปรุงตัวนิดนึงก็ไม่เอาแล้วสวัสดีฮะจำได้ไหม จำชื่อเฟซได้ค่ะเราเคยคุยกันใช่ไหมคะใช่ไหมคะ เออน่ารักมากเลยเคยคุยกันค่ะเข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้พี่มี่ด้วยนะคะ <laughs> คุณป๊อก อ่าอะไรนะเอลฮัมมี่อ่านถูกไหมอ่ะอายจัง <laughs> ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะบางหมานะคะกำลังจะเริ่มพอดีนะคะวันนี้นะคะหลายคนนะคะ ก็ติดล็อกตรงนี้อยู่เพราะว่าอะไรไม่เปิดรับ ในสิ่ง ที่หลายหลายคนตักเตือนหรือว่าคอยบอกเรา ฉันนี่แหละดีอยู่แล้วฉันนี่แหละเป็นแบบนี้ถูกต้องแล้วใช่และใช้ชีวิตแบบนี้แหละแต่ลองสังเกตดูสิ่งที่คุณทำและคุณใช้ชีวิตถ้ามันถูกแล้วก็ดีแต่ถ้าวันนี้ชีวิตไม่ไปไหนสักทีสิ่งที่เราทำไม่ไปไหนสักที ควรอย่างด่วนเลยค่ะ อ่าคุณป๊อกบอกว่าใช่เลยสบายดีไหมเอ่ยอัลฮัมดุลิลละค่ะ สบายดีค่ะ นะคะอ่าวันนี้ก็เป็นความประสงค์ของอัลลอฮ์นะคะที่เราได้เจอกันนะคะคุณป๊อกนะคะอ่าสวัสดีมากเลยสลามอะลัยกุมค่ะบังหมานะคะคุยกันทุกวันเลยคนนี้ใช่เพราะหลายๆคนเลยเออ ติดล็อกเรื่องนี้อยู่จะทำอะไรสักอย่างก็ไม่ไปไหนสักทีเพราะเราไม่รับฟังอะไรจากใครเลย ฉันนี่แหละดีละฉันนี่แหละเก่งและไม่ต้องมาบอกฉันฉันรู้แล้วไม่ต้องมาบอกฉันฉันทำได้แล้วสิ่งนี้ฉันทำมาก่อนฉันเป็นอยู่แล้ว ใครเป็นแบบนี้บ้างใครเป็นแบบนี้บ้างมี่บอกเลยมี่คนหนึ่งที่เป็นวันนี้ที่มาแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้เพราะมี่เป็นมาก่อน โอ้ยทำอะไรก็ได้มั่นใจในตัวเองเยอะมาก แต่สำเร็จไหม ไม่ต้องมาบอกฉันรู้เยอะกว่าเธอ แต่ที่ทำอ่ะ มันไม่ใช่ ไม่ต้องมาบอกเลยฉันรู้อยู่มันเป็นมันต้องเป็นแบบนั้นแต่ที่ทำอยู่อ่ะมันก็ไม่เกิดผลลัพธ์สักทีก็มัว แต่คิดเองเออเองว่าของตัวเองดีว่าของตัวเองถูกไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นจากใครถ้าเราเป็นแบบนั้นไม่บอกเลยเราจะติดกับดักของตัวเอง แบบไหนก็ติดกับดักของตัวเองที่ว่าทำโดยตัวเองโดยไม่มีการปรับปรุงพัฒนาตัวเองเลยมี่บอกเลยว่าพลาดอย่างแรงเลยเอาแบบใต้ๆเลยพลาดอย่างแรงนี่ใช่ พลาดอย่างแรงเลยค่ะ เพราะว่าแบบไหนวันนี้ทุกคนลองดูนะ ถ้าเกิดว่า ชีวิตเราเนี่ยสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว แล้วเราสำเร็จในจุดสูงสุดที่เราต้องการแล้ว อันนี้โอเค อันนี้มี่ไม่ได้ว่ากัน เราก็ต้องออกไปแบ่งปันกับผู้อื่นว่าฉันทำแบบนี้นะ ฉันถึงสำเร็จ แต่ถ้าวันนี้ใครยังติดกับดักตัวเองที่ว่าวันนี้ เราอะยังทำอะไรไม่สำเร็จเลย แต่มีเพื่อนเราหรือว่ามีคนรอบข้างเรามีใครมาบอกเราว่า เธอปรับปรุงตรงนี้นิดนึงนะ รับรอง เธอทำได้ดีกว่านี้ เธอ ลองเปลี่ยนมาทำแบบนี้ดูสิ รับรองได้เลยว่า เธอ จะทำได้ง่ายดายกว่านี้ มีสำ อ่า มียกตัวอย่างง่ายๆเลย ตอนนี้สถานการณ์แบบนี้ทุกคนโควิดถูกไหมคะ เอาแบบสถานการณ์ปัจจุบันเลย โควิดถูกไหมคะอ่าใช่โควิดเราออกไปไหนมาไหนก็ลำบากแล้วก็ไม่ได้ถูกไหมคะ จริงไหม แต่ถ้าเรานะคะยังคิดอยู่อย่างเดียวว่าวันเนี้ยฉันน่ะ อ่าเหมือนคนที่เป็นอาชีพขายของ ฉันต้องเปิดหน้าร้านขายของเนี่ย ฉันต้องทำงานโดยใช้ตัวเองแล้วก็พูดคุยโดยเปิดหน้าร้านแบบนี้ค่ะ ยังทำได้เหมือนเดิมไหมมี่ถามก่อน พอมีคนมาแนะนำเราบอกว่าเฮ้ยเธอลองเปลี่ยนทำในในส่วนที่เป็นออนไลน์สิใช้มือถือสิเธอ เปลี่ยนแค่ศึกษานิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็สามารถทำให้ร้านของเธอเนี่ยขายดีขึ้นนะ มีลูกค้าเยอะขึ้นนะ จากโลกออนไลน์มันดีนะเธอ เออไม่เอาอ่ะ ฉันทำไม่เป็นอ่ะ แล้วก็ไม่อยากทำด้วย ขายของฉันแบบเนี้ย มันก็ดีอยู่แล้ว อืม เป็นไงคะ ฉันขายของฉันแบบนี้มาตั้งสิบปีแล้ว ฉันอยู่ได้ไม่เป็นไร อืม เป็นยังไงล่ะ เห็นไหม เขามาแนะนำ เขามาบอก แต่เราอะไม่ทำ แถมแอนตี้ด้วย ใช่ แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ก็ตามไม่ทันคนอื่น สุดท้าย นี่มี่ไม่ได้พูดว่าใครหรือว่าอ่าพูดเกี่ยวกับใครนะ มี่ยกตัวอย่างทั่วๆไป สุดท้ายร้านร้านนั้นอาจจะต้องปิดไปก็ได้ เพราะมีเยอะมากเลยที่ปิดไป โดยที่ ไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขหรือว่าพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น สังเกตไหมหลายๆร้านเลยทุกคน วันนี้เราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้โดยอะไร ถ้ามีใครมาบอกเราแน่นอน เราก็ทำตามเขาแค่นั้นเอง เพราะสิ่งอ่ะเขาบอกว่าการที่ปรับปรุงตัวแล้วก็การที่จะทำให้เราสำเร็จมากที่สุดก็คือฟังเสียงคนรอบข้างนี่แหละค่ะ ว่าเราควรปรับปรุงพัฒนาตรงไหน เพราะเขาเหล่านั้นนะคะเป็นกระจกให้กับเรา เออบางทีนะคะการที่เราทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วไม่รับฟังอะไรซะเลย บอกไม่บอกเลยว่าจะประสบความสำเร็จได้ยาก เพราะถ้าเราไม่ปรับปรุงไม่ทัไม่พัฒนาแล้วก็ไม่เรียนรู้นะคะ มี่บอกเลย เรา จะถอยหลังไปทุกวัน เพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งสำคัญเลยเราต้องทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว
ครึ่งแก้ว
ครึ่งแก้วใช่มีเสียงกระซิบมาทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วครึ่งแก้วหรือไม่ก็ข้นแก้วนี่แหละอยู่ให้มันตลอดเวลา เพราะเวลาใครมาบอกเรามันก็จะสามารถใส่เข้าไปในสิ่งที่เราคิดใส่ไปในแก้วของเราเติมไปในแก้วของเราได้อยู่ตลอดเวลาทำให้เรานี่แหละคนหนึ่งที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา พอเราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นความสำเร็จก็จะเข้ามาหาเราแบบง่ายดายไงคะทุกคนทำไมมี่ถึงพูดแบบนี้เพราะมี่คนนึงก็เป็นมาก่อนโอ๊ยอย่ามาว่าฉันอย่ามาตำหนิฉันฉันรู้แล้วฉันทำเป็นแหละไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาสอนอันนี้ฉันรู้แล้วอ๋ออ๋อทำแบบนี้เดี๋ยวฉันทำเองไม่ต้องไม่ต้องเป็นแบบนี้มาก่อนสุดท้าย หาความสำเร็จไม่ได้คืนนี้มี่ใส่ผ้าคลุมที่ฟุ้งฟิ้งสลุงสลิงหน่อยนะคะเห็นไหมสวยไหมน่ารักเป็นเด็กๆเลยนะทุกคนเนาะเออใช่สุดท้ายเราก็ไม่สำเร็จแล้วพอไม่สำเร็จทำยังไงต่อก็มานั่งท้อแท้ น้อยเนื้อต่ำใจเอ๊ะฉันก็ทำเหมือนคนอื่นนะแต่ทำไมไม่สำเร็จล่ะเอาตอนที่คนนู้นคนนี้แนะนำให้ปรับปรุงแล้วคุณทำไหมล่ะ ก็ไม่ได้ทำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมี่นะคะอยากให้ทุกคนนะทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วหรือไม่ก็ข้นแก้วเพื่อที่จะรับความรู้หรือว่ารับความคิดเห็นจากคนอื่นเพื่อที่จะมาพัฒนาปรับปรุงตนเองให้มันดีขึ้น เหมือนที่มี่บอกถ้าวันนี้เราหยุดพัฒนาตัวเองเพียงแค่หนึ่งวันเนี่ยเราจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเราจะถอยหลังไปเลยนะทุกคนจริงแต่ถ้าวันนี้เราพัฒนาตัวเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ทำตามที่เขาบอกบอกในสิ่งดีๆนะในสิ่งที่สามารถ support ให้เราสำเร็จในด้านนั้นๆได้ในสิ่งที่เราทำได้อะเราพัฒนาตัวเองไปวันละหนึ่งวันละสองวันละสามเปอร์เซ็นต์น่ะแน่นอนมันก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราจะเก่งได้เองค่ะและเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จน่ะมันก็จะเข้ามาหาเราร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกันค่ะทุกคน คืนนี้มีแบ่งปันนะแพงมากเลยสิ่งที่มีแบ่งปันนะเป็นสิ่งที่มี่ได้มาจากครูโค้ชครูบาอาจารย์หลายๆคนและมี่นะคะเอามาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเองสิ่งเหล่านี้นะคะมี่บอกเลยเราในใจเราอาจจะคิดว่าเออเราอาจจะรู้แล้วก็จริงรู้แล้วแต่สิ่งหนึ่งเลยรู้แล้วคุณทำหรือยังล่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างต่อให้รู้หนังสือเป็นร้อยล้านพันเล่มแต่ถ้าเกิดว่าปราศจากการลงมือทำ คุณเชื่อเหอะว่าคุณไม่มีทางสำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามี่บอกเลยถ้าเราปลดล็อกข้อนี้ได้ ปลดล็อกข้อนี้ได้เปิดใจให้กับทุกคนเปิดใจทุกๆข้อที่เราต้องปรับปรุงเปิดใจทุกๆอ่าอะไรนะเรียกการปรับปรุงตัวเองที่มันจะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น support เป้าหมายแล้วก็ support สนับสนุนสิ่งที่ทำให้ตัวเองสำเร็จ รีบลงมือทำเลยค่ะรีบเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยค่ะถ้าคุณเปลี่ยนข้อนี้ได้นะคะ มีรับรองเลยว่าคุณสำเร็จพุ่งทะยานฟ้าแน่นอน อ่าสำหรับวันนี้ค่ะมี่ก็มาแบ่งปันนะคะคืนละหนึ่งข้อคืนละหนึ่งข้อใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะก็สามารถชมคลิปมี่ย้อนหลังได้นะคะก็มีแบ่งปันไปแล้วสองคืนคืนนี้เป็นคืนที่สามมี่จะเข้ามาแบ่งปันในสิ่งที่มี่ทำและสำเร็จทุกๆคืนหลังจากนี้และมันจะเข้มข้นนะคะทุกๆคืนคุณสามารถนะคะนำวิธีที่มี่แบ่งปันนะคะเอาไปปลดล็อกตัวเองและใช้ได้ค่ะไหนคืนนี้ใครปลดล็อกแล้วบ้างพิมพ์มาให้มี่หน่อยนะคะ ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะกดไลค์กดแชร์นะเพราะว่าอะไรเรานี่แหละค่ะตัวเราเองเนี่ยหนึ่งเราได้รับรู้ถูกไหมเราได้เห็นเราได้เราได้ปรับปรุงตัวเองถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณแชร์ออกไปนะคุณ จะได้เป็นสะพานบุญให้กับหลายๆคนที่เขายังไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้หรือว่ารู้แล้วแล้วมาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งอ่าในคลิปคลิปนี้แล้วเขานะคะสามารถที่จะทำให้ตัวเขาเองนะคะสำเร็จและพุ่งทะยานฟ้านะคะนั่นหมายความว่าคุณได้ไปแล้วอีกหนึ่งผลบุญเลยค่ะคุณเออวันนี้นะคะการแบ่งปันเป็นอะไรที่ดีมากอัลเลาะห์นะคะพระองค์นะคะรับรู้อยู่แล้วทุกศาสนาทุกเชื้อชาตินะคะตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะสามารถไปชมคลิปนี้ย้อนหลังได้นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้มี่ได้เลยนะคะสวัสดีนะคะที่เพิ่งเข้ามานะคะลูกนัด เพิ่งเข้ามาใช่ไหมปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้วเห็นภาพเลยนะสำหรับคนที่ฟังนะคะโอเคค่ะเนื้อหาดีมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ทุกๆวันนะคะมี่จะได้ออกมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้ปลดล็อกไปแต่ละวันแต่ละวันค่ะทุกคนคืนนี้เนี่ยผ้าคลุมมี่สวยไหมสวยไหมมันจะเป็นแบบสไตล์น่ารักฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะมันเหมือนเด็กๆนะทุกคนแต่มี่ชอบใส่มากเลยแบบนี้มันสบายอ่ะมันใส่แล้วมันมันมันสบายแล้วก็มันน่ารักด้วยทุกคนโอเคไหมคะ โอเคขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้มี่ก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวถ้าดึกเกินนะทุกคนจะไม่ได้นอนนะทุกคนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะหมามีน้องซินนะคะสวัสดีนะคะน้องอ่าน้องเบญจพรนะคะน้องจิ๊บนะคะสวัสดีค่ะสวยค่ะคนก็สวยเนี่ยน้องนัทต้องมาต้องมาคุมนะที่ออฟฟิศเนี่ย <laughs> บางหมานบอกว่าน่ารักมากเลยแบบเด็กๆนี่ก็ยังเด็กนะคะบางหมานอายุยังน้อยอยู่เลย <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมทุกคนยังไม่ถึงสิบแปดเลยค่ะทุกคนโอเคไหม หมายถึงหน้าตานะคะแต่อายุเราละไว้ก่อนทำอะไรคะคุณรอมีอาเกตมุนีนะคะเพิ่งเข้ามาฟังวันแรกใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคือมี่จะออกมาไลฟ์แบ่งปันในเรื่องราวและประสบการณ์ที่มี่ได้ทำมาและปลดล็อกกับตัวคุณเนี่ยค่ะว่าทำไมนะเราติดอะไรนะเราถึงไม่ไปไหนสักทีเราถึงยังอยู่ที่เดิมแบบนี้ค่ะคุณรอมีอาสามารถไปชมย้อนหลังได้เลยนะคะสำหรับถามว่าทำอะไร งานที่มี่ทำด้วยอะไรคะถ้างานที่มี่ทำหลังไมค์ได้เลยค่ะไม่ได้ขายของนะคะไม่ได้โฆษณานะคะทุกคนอ่า อ่าคุณสุภลักษณ์นะคะบอกว่าเด็กมากเลยค่ะขอบคุณค่ะใช่ค่ะโอเคนะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ทักทายกันเป็นพอหอมปากหอมคอนะคะทุกคนโอ้ยขอบคุณหัวใจรัวๆให้ด้วยนะคะ แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันว่ามี่จะเอาหัวข้ออะไรนะคะมาปลดล็อกให้กับทุกคนเราฟังกันไปแล้วก็ทำกันไปวันละนิดค่ะทุกคนรับรองได้เลยว่าผ่านไปทุกๆวันถ้าเราได้ทำนะคะ เราจะปลดล็อกแล้วชีวิตเราจะสำเร็จในด้านนั้นๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอะไรนะคะอยากจะถามอยากจะสอบถามอยากจะปรึกษามี่ส่วนตัวทักมาได้เลยค่ะมี่ไม่ได้เปิดคอร์สนะคะ <laughs> แต่มี่อยากแบ่งปันให้ทุกคนจะสำเร็จไปด้วยกันค่ะในยุคนี้ต้องช่วยกันค่ะทุกคนสุดยอดมากโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะน้องนาอีมนะคะ เราอ่าคุณรอมีอาบอกว่าอะไรนะชื่อเหมือนกับมี่เลยชื่อเหมือนกับมี่เลยรอมีอาโอ้รวยเหมือนกันแน่นอนค่ะถ้าทำอะไรเนี่ยมี่บอกเลยคุณรอมีอาบอกว่าจำได้ไหมเชื่อจำได้นะแต่ต้องเห็นหน้าด้วยนะคะมี่จะถึงจะจำได้นะทุกคน <laughs> เพราะมี่ไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วนะคะก็เพิ่งมาไลฟ์นี่วันที่สามแล้วนะสลามค่ะกะยัสมีนะกะเยอะนะคะอ๋อยางเงาะไอคนนี้เห็นไหมนี่ผ้าคลุมมิตกมาเดี๋ยวดึงก่อนต้องดูสวยหน่อยนะคะทุกคน อ่าสวยนี่คุมสบายแล้วก็สะดวกมากเลยเออน้องนาอิมก็ทำท่าเต้นมานะคะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีอะไรจะคุยกับมี่นะคะส่วนตัวแล้วยังไงก็ทักแชทมาได้ค่ะมี่นะคะตอบให้ทุกคนเพราะตอนนี้ทุกคนมี่ขอเสริมนิดนึงกระซิบบอกหน่อยวันนี้นะคะทักแชทกันไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะทุกคนมีคนทักเข้ามาสอบถามเยอะมากโอ้ใช่ถามอะไร ก็ที่มี่ได้ตังค์แบบไหนคะทุกคนเออโอเคกระซิบนิดนึงได้ได้สำหรับวันนี้สวยตลอดกะย่อบอกว่าสวยตลอดคิดถึงกะย่อมากเลยค่ะเข้ามาฟังมี่ทุกวันนะคะมี่จะเข้ามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคนทุกวันเลยค่ะหน้าเด็กลงทุกวันเลยค่ะ ชอบใครชมแล้วชอบโอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนจริงแล้วค่ะขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดเบ่งปันกดหัวใจรัวๆนะคะแล้วก็เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ แล้วพรุ่งนี้เรามาดูว่าเราจะมาปลดล็อกหัวข้ออะไรกันค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคะดูไปดูใครดูไปดูไปนะคะวันไหนมี่จะมีกิจกรรมให้เล่นและมีของรางวัลแจกด้วยเออห้ามพลาดเด็ดขาดมี่จะเซอร์ไพรส์เลยค่ะทุกคนสำหรับนี้มี่ขอลาไปก่อนค่ะสำหรับมี่ไม่ได้อ่านแชทใครหรือว่าตอบแชทใครนะมี่ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะมันขึ้นไปไวเหลือเกินมี่ก็แบบว่างงๆอยู่นะคะตอนนี้โอเคสำหรับวันนี้มี่ลาไปก่อนค่ะหลับก็ให้ได้เงินล้านตื่นก็ให้ได้เงินล้านกันทุกคนบ๊ายบายค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะบ๊ายบาย